เฮ้ยเปิดแล้วประตูเปิด ไอ้ อะไรวะ
ฉันใช่
เปล่า จุดเริ่มต้น
คืออะไร
ลงไปข้างล่างสุดก่อนฮะแล้วเดี๋ยวผมจะได้ teleport ไปเดี๋ยวมาขึ้นไปอยู่บนหลังคาอีกนะ ลงไปอยู่ล่างสุดยังฮะ
เดี๋ยวกำลังลงบันไดอยู่ ลึกอ่ะ
ลงยังฮะ
กลัว หนูกลัวความสูง
ลงยังฮะ ถึงยังฮะ
ใกล้ถึงอ่ะ มีอะไรอ่ะ
ถึง
รางรถไฟ มาเลยครับ
แล้วคุณลองไปทางซ้ายดีกว่า ลองไปทางซ้ายก่อนลองไปทางซ้าย
ลองรถไฟกัน เนี่ยมีรถให้พอดีเลย
ขอคันหนึ่ง เอาถังเก็บกับเขาไปให้เขา ไปทางซ้ายครับคุณไปทางซ้ายเลยฮะ ไปทางซ้ายฮะคุณฮะเร็วๆฮะ ไปฮะเร็วๆขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมกดปุ่ม ไปแล้วไปแล้วมีอะไร
พ่อมึง ลาวาอย่ามาให้อย่ามาทางนี้
นะฮะ teleport มาฮะ teleport มา เดี๋ยวผมเอารถให้คันหนึ่ง
สวบ
คุณขึ้นรถไปก่อนฮะ คุณขึ้นรถไปฮะ กดปุ่มไปเลยฮะ
หวังว่ามันเป็นเส้นชัย บินไปเลย
ไปยังฮะ ผมไปแล้วนะ
อะไร
โอ้ยงง
งงมากครับ มืดมาก น่ากลัวด้วย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาตกอ้าวติด
สวบ เส้นชัยครับ
นะฮะยังไปไม่ได้ฮะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โห
เก็บรถคืนเขาเลย
เส้นชัย finish thank for play เขาให้เรา
ฟินิช ในที่สุดครับเราก็ผ่าน
ฆ่าตัวตายกลับไปอะฮะ
Adventure มา
หลังจากการเล่นมา 2-3 รอบนะฮะ
สุดยอดมาก
เราก็เล่นกันไม่ผ่านสักรอบนะฮะ
หลังจากที่ ลองมาหลายรอบครับ
ไปฮะ
ในที่สุดเราก็ผ่าน
นะฮะ
แล้วเราก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ
อ้าวฮะเอ้ยเรามา เอ้ยวันราคาไว้เจ๋ง เฮ้ยแต้ม เอ้ยตก
ไหนมีอะไร
บินนะฮะ โอ้ยมาดูระบบเขาดิมาดูดีแมปอย่างใหญ่อ่ะ เบื้องหลัง
ในเบื้องหลังเว้ย ชอบอ่ะ
ดูดิ
อ๋อนี่เนี่ย
นี่ห้องไหนวะห้องที่เป็นไฟเยอะๆว่ะ
ที่มึงลาดน้ำอ่ะกูจำได้แม่นเลย
แล้วไหนวะห้องไอห้องปุ่มๆอ่ะ ห้องปุ่มๆอยู่ไหนวะห้องปุ่มๆ อะไรวะเนี่ยนี่ลาวาจากไหนวะ อ๋อไอห้องตอนแรกที่มีลาวาเป็นกับดักอยู่ข้างบน นึกออกแล้ว ไอเขาวงกตอยู่ไหนวะที่มันร่วงอ่ะ แต่ไอแตมมาดูแตมมาดู เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วนี่ไงไอแตม เฮ้ยกำแพงเมืองจีนเหรอวะ
เออเห็นไหม
นี่ฮะ ลงมาสังเกตได้นะของกดมีป้ายด้วย บายบายบายมันเยาะย้ำมากอ่ะ3 รอบอ่ะ
มันยับเหลือเกิน
เฮ้ยกำแพงเมืองจีน เฮ้ยฝนตก
ครับ
ฮะ
ใครที่อยากเล่นแมปนี้เดี๋ยว จะเอาลงเว็บให้นะครับ
นะฮะ คัด